โรงเรียนได้มีมาตรการในการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนในเรื่องของอาคารสถานที่นะครับ ในเรื่องทางด้านกายภาพ โดยทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงานะครับและก็คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนโยบายว่า 1 วันที่ 1 นักเรียนจะต้องได้เรียนนะครับ 2 เน้นเรื่องความปลอดภัยนะครับ ในเรื่องของสถานการณ์ในแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสตรงนี้นะครับ โดยทางโรงเรียนได้ประเมินความพร้อมของโรงเรียนเองในเรื่องของมาตรการนะครับ4ข้อ ผ่านกระบวนการตรงนั้น แล้วก็รับเกียรติบัตรในเรื่องของประเมินตนเองนะครับ 2ก็ได้ร่วมกับ หน่วยงานของรพสต.วังม่วงนะครับอสม.นะครับคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประเมินความพร้อมของโรงเรียนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลของด้านบุคลากรนะครับ คุณครูที่มาจากพื้นที่เสี่ยงก็จะต้องมารายงานตัวในวันที่ 15 พฤษภาที่ผ่านมา ได้มีการกักตัวก่อนล่วงหน้าแล้ว 14 วันนะครับครบทุกคนที่มาจากพื้นที่เสี่ยง นะครับ ในส่วนของนักเรียนโรงเรียนก็ได้ดำเนินการในเรื่องของการสำรวจผู้ปกครองนักเรียน สำรวจนักเรียนนะครับ แล้วก็ญาติพี่น้องว่ามาจากพื้นที่เสี่ยงบ้างหรือไม่นะครับ ก็ผ่านการคัดกรองตรงนั้นมานะครับ นักเรียนที่ถูกกักตัวอยู่ก็ประมาณ 11 คนนะครับ 11 คนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงสูง ก็ไม่ต้องมาเรียนทางโรงเรียนนะครับ โรงเรียนจะ ใช้วิธีการเรียนอย่างอื่นนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเป็นการเปิดเรียนตามปกติก็คือการเปิดเรียนแบบ onsite นะครับ ในส่วนนักเรียนที่ถูกกักตัวและไม่มีความพร้อม โรงเรียนก็จะให้เรียนในอีก 4 on ก็คือ on air นะครับ แล้วก็ออนไลน์นะครับ แล้วก็ on demand แล้วก็ on hand นะครับ ตอนนี้ 80% นักเรียนที่มาก็คือ onsite นะครับ อีก 20% นักเรียนก็จะไปเรียน 4 on ซึ่งทางโรงเรียนก็ได้เตรียมด้านความพร้อมให้กับนักเรียนในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ในเรื่องการติดต่อสื่อสารนะครับ ที่จะได้เรียนนะครับ ซึ่งเป็นนโยบายหลักของสพฐที่ว่าทุกคนจะต้องได้เรียนนะครับ และก็มีความปลอดภัยนะครับ และในวันนี้ ทางโรงเรียนเองก็ได้เตรียมความพร้อมด้านกายภาพทั้งหมดนะครับ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงานำโดยท่านดร.ประจวบหนูเลี่ยงผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา ให้โรงเรียนในสังกัดสปก.พังงาทั้งหมดได้ประเมินความพร้อมตัวเองใน 20 ข้อ ในเรื่องกายภาพทั้งหมด ในเรื่องความปลอดภัย ในเรื่องความสะอาด ในเรื่องของความถูกสุขลักษณะนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนเองก็จะมี มาตรการก็คือ 1 นักเรียนจะต้องมีหน้ากากอนามัยนะครับ ทุกคนจะต้องสวมหน้ากากอนามัย 100% 2 ผ่านการคัดกรองหน้าโรงเรียนทุกคนไม่ว่าผู้ปกครองนักเรียนและบุคลากรของโรงเรียนทั้งหมดนะครับ 3 มีการใช้เจลล้างมือแอลกอฮอล์หน้าห้องเรียนทุกคนทุกห้องนะครับ 4 การจัดห้องเรียนก็จะเว้นระยะห่างทางสังคม 1 เมตร 1.5 เมตรนะครับ ในส่วนของการเตรียมความพร้อมในเรื่องของโรงอาหารก็เว้นระยะห่างทางสังคมคือ 1 เมตร เราใช้โต๊ะ1ก็ 4 คนนะครับ ทีนี้ในส่วนมาตรการที่นักเรียนมาโรงเรียนแล้วนะครับ เกิดลืมแมสลืมอะไรทางเรียนก็จะมีแมสสำรองให้ในระยะหนึ่งนะครับ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน แล้วก็กำชับนักเรียนว่า ถ้า ตอนเช้าสังเกตอาการตัวเองว่ามีไข้ขึ้นหรือไม่นะครับ น้ำมูกไหลหรือเปล่า หรือว่ามีการครั่นเนื้อครั่นตัว หรือว่าเวียนหัวเวียนศีรษะ ก็ให้หยุดนะครับ ไม่ต้องมาโรงเรียนนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนเองก็จะให้เรียนทางออนไลน์กับทางคุณครูประจำชั้น ซึ่งมีการประสานงานกันเรียบร้อยแล้วงั้นผู้ปกครองก็ไม่ต้องกังวลหรือว่าไม่สบายใจว่าลูกหลานจะไม่ได้เรียนนะครับ ทางโรงเรียนรับรองว่า บุตรหลานของท่านจะได้เรียน 100% ในทั้ง 5 ออนนะครับ ดูที่ความเหมาะสมของผู้ปกครองว่า มีวัสดุอุปกรณ์อย่างไรที่สามารถจะเรียนแบบไหนได้อย่างไรได้นะครับ ซึ่งทางโรงเรียนเองก็ได้สำรวจไปหมดแล้วก่อนที่จะเปิดเรียนในครั้งนี้นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงและกังวลในเรื่องต่างๆครับขอบคุณมากครับ
วันแรกดีใจไหมลูก ดีใจไหมที่มาโรงเรียน
ดีใจครับ
ดีใจนะครับแล้วน้องเตรียมตัวอะไรมาบ้างก่อนมาโรงเรียนวันนี้
เอาสีและดินสอ
อ่า
แล้วก็ยางลบ แล้วก็กรุบเหลา
ยางลบ อืม แมสด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก่อนออกจากบ้านนี่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าไงบ้างครับ ต้อง
สวัสดีครับ
ล้างมือด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมตื่นเต้นนะเปิดเทอมมาแรก อยากมาโรงเรียนไหมลูก มาโรงเรียนสนุกไหมครับ สนุกนะครับ